สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชวรินทร์การตลาดออนไลน์ขอรายงานตัวครับ ขายครับขายครับ ขายยังไงครับ ง่ายนิดเดียว ก็เอาเงินมา แล้วท่านก็เอาโฉนดไป แล้วก็มาพบกันนะครับสำนักงานที่ดินนะฮะอย่าลืมเขียนคัดเชียร์เช็คมาด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาดูที่สวยๆที่งามๆครับ ซอยกลีบหมูครับ3 ไร่กว่าๆครับ สวยแค่ไหนตามผมไปเลยครับ
ครับนี่ก็คือเส้นทางนะครับ ซอยกลีบหมูนะครับ มาด้านนี้นะครับ มาจากถนนพญาสุเรนครับ ถนนพญาสุเรนนะฮะ ยาวมาเลยครับ ยาวมายาวมายาวมา แล้วก็มานี่เลย อันนี้เข้ามาจากหทัยราษฎร์นะครับ ถนนหทัยราษฎร์เข้ามานะครับหทัยราษฎร์ไม่ไกลครับ ไม่กี่ร้อยเมตรครับ ที่เราอยู่ตรงไหนครับ นี่เลยนะฮะนั่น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 อยู่ตรงต้นสนนะครับอ่ะตามผมไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะให้ท่านได้เห็นที่สวยแค่ไหนครับที่ตรงนี้นะครับ นี่ครับที่ของเรานะฮะตอนนี้นะครับ เราก็นำรถนะฮะ มาเลยวันนี้นะครับ คุณปฏิวัติกำจัดภัยนะฮะแล้วก็ผมนะฮะโค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์ นี่ที่เราอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะที่สวยจริง ๆครับ นู่นถึงเลยฮะถึงถังปูนนะฮะถังปูนนะรั้วแล้วก็นู่นไปถึงบ้านคนครับบ้านคนนะฮะถึงบ้านคนนะครับ3 ไร่กว่านะครับ3 ไร่กว่านะฮะ ถึงบ้านคนนะครับ แล้วก็มาถึงโรงงานนี่ครับ ถึงโรงงานเลยครับ โรงงานเนี่ยครับที่เห็นนะครับ
ขายครับขายขายครับขายแล้วขายยังไงล่ะที่ตรงนี้ขายยังไง ง่ายนิดเดียว เอาเงินมา เอาโฉนดไป แล้วก็ไปเจอกันที่สำนักงานที่ดิน พร้อมคัดเชียร์เช็คด้วยนะครับ ที่ตรงนี้สวยงามมาก